สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้ามากับสูตรหวยยี่กีค่ะ255นะคะยี่กี255ก็คือยี่กีที่ออกทุก5นาทีนะคะ วันนี้มากับสูตรพิกัดบนค่ะก็กดรูด19ประตูนะคะกับ2ตัวบนค่ะ ยี่กีนะคะจะบาท92นะคะทุนพิกัดบนจะทุน57ค่ะ ก็จะบวกมา35ต่อรอบนะคะ น้องฟ้าก็จะเริ่มตั้งแต่รอบ234ค่ะเป็นตัวเลขที่เอามาจากในกลุ่มนะคะที่จะมีบอทรายงานผลค่ะนี่ก็จะเป็นยี่กีนะคะของวันที่22ตุลาคมนะคะ ตั้งแต่รอบที่234ค่ะ514 68นะคะ น้องฟ้าก็คัดรอบมาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สูตรก็ง่ายๆค่ะ ใช้3ตัวบนค่ะ คูณกับ993นะคะ993ค่ะเป็นเลขคงที่คูณแบบนี้ทุกรอบค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ514คูณ993นะคะ ก็จะใช้3ตัวสุดท้ายค่ะถ้าไม่มีเลขซ้ำใช้3ตัวสุดท้ายได้เลยถ้า3ตัวนี้มีเลขซ้ำก็มาใช้3ตัวหน้านะคะ ได้402ค่ะ รอบนี้นะคะออก500ค่ะก็เจอเลข0นะคะ00นะคะเลขเข้าค่ะ แบบนี้นะคะออก00นะคะจะได้เด้งค่ะ ก็จะบวกมา184นะคะเพราะว่าบาท92ก็ใช้92บวก92ค่ะจะได้184นะคะในรอบนี้ค่ะ แต่มีเงื่อนไขอีกค่ะถ้าเจอเลข0นะคะในหลักหน่วยนะคะจะข้ามเลยค่ะก็ไม่ต้องดูรอบนี้นะคะ แล้วก็มาดูรอบถัดไปค่ะ149ค่ะ ได้957ค่ะ มี9นะคะมี5มี7ค่ะ รอบนี้ค่ะออกเลข9นะคะก็ จะได้เลข9ค่ะ บวกมาอีก92ค่ะรอบนี้398ค่ะ ได้214นะคะ มี2มี1มี4ค่ะ รอบนี้ก็จะหลุดนะคะเพราะว่าเลข2เราไปเข้าหลักร้อยต้องเล่นวิ่งนะคะถึงจะได้2นะคะเข้าหลักร้อยค่ะ ก็จะลบมา57นะคะ299ค่ะ ได้907ค่ะ มี9มี0มี7นะคะรอบนี้ค่ะ0เข้าค่ะก็เข้านะคะบวกมาอีก92ค่ะ608ค่ะ เจอเลขซ้ำนะคะ744ก็ไม่ใช้3ตัวหลังค่ะไปใช้3ตัวหน้าแทนนะคะ603ค่ะ รอบนี้นะคะเลข6เข้าค่ะ ก็จะบวกมานะคะอีก92 716ค่ะ988นะคะเลขซ้ำให้ไปใช้เลขหน้าค่ะคือ710ค่ะ710นะคะรอบนี้ค่ะออก475เป็นเลข7นะคะที่เข้าค่ะบวกมา92ค่ะ รอบนี้นะคะ475 475คูณ993ค่ะ ได้675ค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเล่นรอบนี้ให้ดูนะคะ
เลือกกดยี่กี 255 นะคะ แล้วก็เลือกรอบ 242 เลือกกด 2 ตัวบนและรูด 19 ประตูค่ะ กดเลข 675 จากนั้นนะคะ กดยืนยันเลยค่ะ ก็จะทุน 57 นะคะ ทีนี้ก็รอผล เมื่อรอแล้วนะคะ ผลออกบน 75 นะคะ ก็ออก 75 จะเป็นเด้งบนล่างค่ะ
ผลนะคะออก75ค่ะก็คือมี7มี5นะคะแบบนี้ก็คือ เด้งนะคะก็จะบวกมา184นะคะเพราะว่าเด้ง2ตัวค่ะ975ค่ะ ได้175ค่ะ มี1มี7มี5นะคะรอบนี้ค่ะก็มีเลข5เข้านะคะก็จะบวกมา92ค่ะ195ค่ะ ได้635นะคะมี6มี3มี5ค่ะรอบนี้ค่ะออกตรง13นะคะเลข3เข้าค่ะ บวกมาอีก92ค่ะ113ค่ะ ได้209นะคะมี2มี0มี9ค่ะรอบนี้ค่ะออก260นะคะเลข0เข้าค่ะ บวกมาอีก92นะคะรอบนี้มีเลข0ลงท้ายข้ามค่ะ แล้วก็ไปรอบนี้เลย152ค่ะ คูณก็93นะคะ ได้936ค่ะ936นะคะรอบนี้ค่ะมีเลข3ค่ะ ก็เลข3เราเข้านะคะบวกมาอีก92ค่ะ มาดูรอบนี้ค่ะ538ค่ะ538คูณ993นะคะ ได้234ค่ะมี2มี3มี4ทีนี้เรามาดูรอบที่248นะคะ248เนี่ยจะออกอะไรนะคะ ก็ไปดูในกลุ่มค่ะ11283ค่ะ 112 นะคะ ล่าง 83 ค่ะ รอบนี้นะคะ มีเลข 2 ก็คือเลข 2 เข้านะคะ บวกมาอีก 92 นะคะ ตอนนี้นะคะถึงรอบ 248 นะคะ เวลาตี 2:35 ก็เลขออก 112 นะคะ ยังไปต่อได้นะคะ 112 คูณ 993 นะคะ ได้ 216 ค่ะ มาดูรอบนี้รอบ 249 นะคะ เลข 6 เราเข้านะคะ ก็ถือว่าสูตรนี้ยังไปต่อได้ค่ะ น้องฟ้าก็ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ หากพี่ๆชอบก็สามารถลองใช้กันได้ค่ะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มยี่กีกับน้องฟ้าค่ะ วางแนวทางตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ หากพี่ๆสนใจก็สามารถทักหาน้องฟ้าได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ